สวัสดีค่ะ เจอกันเหมือนเดิมนะคะ อยู่ในแปลงผักเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวพามาเอ่อ <laughs> ดูผักในสวนของเรานะคะ พอดีว่ามีคนถามเข้ามานะคะว่ามีสูตรปรุงดินไหมครับ ก็อยากจะบอกว่าดินที่เราใช้ปลูกผักของเราทุกชนิดเลยนะคะ เราก็จะทำเป็นปุ๋ยหมักค่ะ จะทำเป็นปุ๋ยหมักเอาไว้เป็นจำนวนมากๆเลยนะคะ เพื่อที่จะมาเอ่อปลูกผักของเราเนาะ อันนี้คือปุ๋ยหมักที่เราใช้ก็มีส่วนผสมแค่สาม สามอย่างค่ะ คือมีใบไม้ เราใช้ใบไม้เอ่อขนาดเยอะนะคะ จำ จำนวน อ่ะ สมมุติว่ายกตัวอย่างเนาะ เอ่อ ใช้ใบไม้ ยี่สิบ ถุงปุ๋ยค่ะ ใช้แกลบดิบ ห้า ถุงปุ๋ยค่ะ แล้วก็ใช้ปุ๋ยคอก สาม ถุงปุ๋ยค่ะ อ่า เราก็เท เอ่อ ทุกอย่างเนาะ ผสมกันรวมกันแต่ละชั้นแต่ละชั้นเราก็รดน้ำไปด้วยเนาะ เราก็หมักเอาไว้ค่ะ หมักเอาไว้ประมาณ สี่ถึงหก เดือนค่ะ มันก็จะกลายย่อยสลายมาเป็นปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็ เอ่อ เพิ่มเติมสักนิดนึงก็คือ เอ่อ ทุกๆ เจ็ด วันนะคะ เราก็จะใช้ตัวน้ำหมักจุลินทรีย์ตัวนี้นะคะ รดปุ๋ยหมักของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มแร่ธาตุที่อยู่ในดินด้วย พืชจะได้มีเอ่อสารอาหารเนาะ จะได้หาสารอาหารที่มันอยู่ในดินเนี่ยค่ะ เอ่อ ได้มาเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบเลี้ยง เอ่อ กอของเขาให้มีความเจริญเติบโตมากเนาะ เอ่อ ทุกๆ เจ็ด วันนะคะ เราก็จะเพิ่มตัว เอ่อ จุลินทรีย์นะคะ นอกจากจะช่วยเพิ่มเป็นแร่ธาตุอาหารที่อยู่ในดินแล้วนะคะ ยังช่วย เอ่อ ให้ย่อยสลายได้เร็วขึ้น ยังช่วยย่อยสลายให้ได้เร็วขึ้นนะคะ ตัวจุลินทรีย์ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็หลังจากที่เป็นแล้วนะคะ เราก็เอ่อสามารถนะคะมากรอกใส่ถุงได้เลยค่ะ อ่า มากรอกใส่ถุงนะคะ ใครชอบปลูกใส่ถุงก็กรอกใส่ถุง ใครที่จะปลูกใส่กระถาง แล้วก็ไปเอ่อกรอกมาใส่กระถาง หรือตักมาโรยในแปลงผักของเราก็ได้เนาะ ถ้าใครสะดวกแบบว่าปลูกใน เอ่อยกแปลงแบบนี้ค่ะ สามารถตักมาแล้วก็มาโรยๆหน้าดินเอาไว้เนาะ แล้วก็ปลูกนะคะ สูตรนี้นะคะบอกค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้คือเราไม่ต้องปรุงแต่งเพิ่มแล้วค่ะ อ่า ไม่ต้องปรุงค่ะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยคอกเพิ่ม ไม่ต้องใส่เอ่อปุ๋ยขี้ไก่เพิ่ม ไม่ต้องค่ะ เราแค่กรอกมาแล้วเราก็สามารถปลูกได้เลยค่ะ เพราะว่าเราใช้วิธีนี้ในการปลูกนะคะ เราใช้วิธีนี้ทุกครั้งที่เราปลูก เราก็จะใช้วิธีนี้นะคะ ปลูกมา เออ ตักมาใส่กระถางเลย แล้วก็ปลูกทันทีเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงแต่งเพิ่มนะคะ ถ้า เอ่อถ้าคุณปลูกเป็นชุดที่สองนะคะ สมมุติว่าอ่ะอย่างรุ่นนี้เก็บไปแล้วเนาะอย่างรุ่นนี้เก็บไปแล้ว แล้วดินมันยังเหลือ เอ่อเราก็เอาดินตัวนี้ค่ะ กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งแต่ทีนี้คือถ้าเราปลูกรอบสองดินเก่า อันนี้คือต้องปรุงค่ะ ต้องปรุงแต่ง เพราะว่าหนึ่งคือผักพวกนี้เขาก็จะหาอาหารไป ไปกินหมดแล้วเป็นบางส่วนเนาะเหลือก็อาจจะเหลือน้อยค่ะ เพราะฉะนั้น ถ้ารอบสอง เราก็ต้องปรุงค่ะ โดยการหาปุ๋ยคอก หรือว่าปุ๋ยขี้ไก่นะคะ มาโรยมาปรุงแต่งให้อีกครั้งค่ะ แค่นั้นเองเนาะนี่ค่ะ สังเกตว่าผักของเราที่เราปลูกนะคะ เราก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ ใช้ดินหมักเอง แล้วก็ใช้ตัวน้ำหมักจุลินทรีย์ตัวนี้ค่ะ ช่วยช่วยในเรื่องของการฉีดพ่นทางใบนะคะ ฉีดพ่นทางใบให้ผักของเราทุกชนิดเลยค่ะ ชอบปลูกใส่กระถางค่ะ เพราะว่าหนึ่งคือปลูกใส่กระถางเนี่ย ผักของเราก็จะเนี่ยค่ะ ก็จะดูแลง่ายค่ะ ดูแลง่ายแล้วก็สะดวกด้วย แล้วก็เอ่อ เน้นในเรื่องของความสะอาดเนาะ เวลาเก็บเนี่ยมันก็เก็บง่ายนะคะ เวลาเก็บก็เก็บง่ายค่ะ เราก็สามารถตัดตัดเลยเนาะ แล้วก็เอาทิเอาดินตัวนี้กลับมาใช้ได้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะ ตัวมีตัวนี้เป็นสลัดแก้วค่ะ อายุสิบห้าวันแล้วค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็ ให้เขารับแสงได้เต็มที่เลย อันนี้ดินที่เราปลูกนะคะ เป็นดิน เอ่อปลูกรอบสองค่ะ ปลูกรอบสองแล้วแต่ละแต่ว่าเราก็มาปรุงมาปรุงให้เหมือนเดิมค่ะ มาปรุงให้โดยการเติมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก เอ่อเติมปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่ค่ะ แล้วก็ลดด้วยจุลินทรีย์เหมือนเดิมค่ะ ลดด้วยจุลินทรีย์เหมือนเดิมเนาะ คือปุ๋ยปุ๋ยน้ำนะคะ เอ่อมันก็ดีกับผักนะคะ ดีมากๆเลยเนาะ เพราะว่าคืออย่างน้อยๆก็เราก็ทำปุ๋ยขึ้นมาเองนะคะ โดยการหมักไข่นะคะ หมักไข่แล้วก็มีส่วนผสม สองสาม อย่างประมาณนี้เนาะ เอ่อนอกจากจะปลอดภัยปลอดสารแล้วก็มันก็ยังดีกว่าผักของเรานะคะ ช่วยให้ผักของเราเนี่ยคือมีความเจริญเติบโตได้ดีมากค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆลองนะคะ ลองทำแล้วก็เอ่อเอ่อสำหรับคนไหนที่ชอบปลูกผักเนาะ ชอบปลูกผักเออชอบทำสวนนะคะ หรือว่าปลูกดอกไม้ไม่ว่าจะเป็นเอ่อดอกไม้ ต้นดอกไม้ใบอะไรพวกนี้สามารถใช้จุลินทรีย์ตัวนี้นะคะ ในการให้ปุ๋ยน้ำได้ดีมากๆเลยเนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนเนาะ บางคนเขาก็อาจจะถนัด ทางด้านเคมีอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าของเราเนี่ยบอกเลยว่าเราเน้นเป็นอินทรีย์ค่ะ ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ปลอด และก็ไร้สารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็มั่นใจเนาะ อีก อีกอย่างคือว่า เอ่อ ตัวจุลินทรีย์ตัวนี้เนาะ มันมีประโยชน์ ในการ ช่วยให้ผักของเราเนี่ย ไม่มีแมลงมากวน เพื่อนๆสังเกตไหมคะ เคยสังเกตไหม ใครเคยใช้จุลินทรีย์แล้วเคยสังเกตแบบนี้ไหมคะ เออ ไม่มีแมลงค่ะ ไม่มีแมลงมา มา มาจอแจผักของเราเลย เป็นข้อดีนะคะ เป็นข้อดีของจุลินทรีย์ด้วยนะคะ เพราะว่าคือจุลินทรีย์เนี่ย กลิ่นของเขาค่อนข้างที่จะแรงมากๆค่ะ กลิ่นแรง มากๆ แล้วก็ เอ่อ เอ่อ <laughs> เรียกว่ากลิ่นเหม็นมากๆเนาะ ชนิดที่ว่าไข่เน่านะคะ ยังไม่เท่ากลิ่นของจุลินทรีย์เลยเนาะ นะคะ วันนี้ก็ฝาก เอ่อ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ เอ่อ สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่คอยให้กำลังใจและก็คอยติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ